จ้าพี่น้องวันนี้ยายทองก็ทำกับข้าวอีกแล้วค่ะ ต้มจืดมะระจ้าพี่น้อง ใส่หมูสับ หมูสับวุ้นเส้นจ้ะพี่น้อง มาเด้อพะอยาก กำลังจะทำ ใส่วุ้นเส้น ทำเองกินเองเด้อพี่น้องนี่ ใส่วุ้นเส้น ต้มจืด มะระ นัวๆแซ่บๆพี่น้อง ยัดเข้าไปลึกๆเฮ็ดเองกินเองพี่น้อง หมูสับปรุงเครื่องเรียบร้อยพริกไทย ใส่เข้าไป ก็ได้ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ยายทองบ่เอา ทางนี้ออกเด้อพี่น้องนี่ ยัดเข้าไปเลย เสร็จแล้วจ้ะ ยายทองกะ ปั้นน้ำพี่น้อง ต้มจืดมะระ ทำเป็นลูกชิ้น ยายทองกะต้มน้ำไว้แล้ว เนี่ยต้มน้ำซุปเสร็จเรียบร้อย เราก็จะ ใส่มะระลงต้มพี่น้อง ต้มจืดมะระ แซ่บๆเลยพี่น้องแซ่บๆ น้ำมันหน่อย เฮาก็เติมน้ำเข้าไปอีกหน่อย เดี๋ยวไฟเข้า รอให้เดือดสักพัก เฮาค่อยเอานี่ใส่ สุกแล้ว แล้วก็ใส่หมูสับลงไป ก็ต้มให้สุก แล้วก็ปิดฝาไว้ ชิมเบิ่งว่ามันนัวบ่ เพราะว่ายายทองปรุงไปแล้ว พอดี แล้วก็ต้มไป ให้มะระเปื่อย มื้อนี้ก็ลมแฮงแฮงพี่น้อง หนาว กินร้อนๆ กินฮ้อนๆ หน้าหนาว ซดฮ้อนๆ พี่น้อง สิได้มีเรี่ยวมีแรง มันหนาวมันเย็น มันเย็น เฮาก็ต้องกินฮ้อนๆ อากาศเย็น หนาว ลมก็ลม สุกแล้วจ้ะพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว เราก็ใส่ต้นหอม ใส่ผักชีคราวนี้ แล้วก็ใส่ผักชี ผักต้องโอ จะได้หอม สุกแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน สุกแล้วก็ยกลง ยกเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อย ต้มจืดมะระหมูสับ วุ้นเส้นจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปจ้า